ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วังเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีวิตเลือกได้และดิฉันกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจินนะคะหนึ่งปัญหาที่เรามาพบในกลุ่มเด็กพิการค่ะ นั่นก็คือปัญหาขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อเป็นการลดช่องว่างและเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ให้กับน้องๆเด็กพิการกลุ่มนี้นะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางค่ะ จึงเป็นหนึ่งหน่วยงานที่เป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะกุ๊กไก่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับการทำงานของศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางแห่งนี้กันค่ะ ว่าเขามีขั้นตอนการทำงานกันแบบใดค่ะ ตามกุ๊กไก่มาเลยนะคะ และตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็อยู่กับผู้ที่จะพาพวกเราค่ะ ไปทำความรู้จักกับศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางนะคะผู้อำนวยการสมบูรณ์อาศิรพจน์ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการค่ะ สวัสดีท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอให้ผอ.ช่วยเล่าถึงความเป็นมาในส่วนของศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางให้เราได้ฟังกันก่อนค่ะ ว่ามีจุดเริ่มต้นจากด้านใดคะ
ค่ะคือศูนย์การศึกษาพิเศษนี้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า นะจากภาวะความต้องการของเด็กพิเศษที่จะเข้ารับการศึกษานะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยมีการรณรงค์กันก่อนหน้านั้นนะคะแรกเริ่มทีเดียวเนี่ยการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยเราจะจัดเป็นลักษณะโรงเรียนเฉพาะความพิการคือตาบอดก็อยู่ที่หนึ่งหูหนวกอยู่ที่หนึ่งปัญญาอ่อนอยู่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรามองในภาพครั้งแรกเนี่ยว่าเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเฉพาะความพิการก็จะมี
ค่ะ
specialist มีคนที่ช่วยเหลือเข้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็เรามีกระจายอยู่ประมาณสี่สิบสามโรงเรียนอยู่ในสามสิบห้าจังหวัดทั่วประเทศซึ่งจริงๆแล้วก็คงไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าจริงๆคนพิการก็เลือกเกิดไม่ได้ว่าถ้าฉันตาบอดฉันต้องเกิดที่กรุงเทพฉันต้องเกิดที่เชียงใหม่ฉันจะได้เรียนโรงเรียนเฉพาะความพิการ
ค่ะ
ทีนี้พอเรามามองว่าเอ๊ะ สอนไปแล้วเนี่ยเด็กมันไม่มีรูปแบบที่จะเรียนแบบกันแล้วก็การที่เราเอาเด็กไปไว้ที่เดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับการจำกัดสิทธิ์ของเขาแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครเขาได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของสังคมทั่วไปที่จะยอมรับเขาเพราะพอหลังจากที่เขาจบการศึกษาแล้วเนี่ยจากที่ผอ.เคยสอนเด็กเนี่ยเด็กออกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยเหมือนไก่ออกจากกรงคือไปไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหนก็หันกลับมามองมุมมองการศึกษาก็เปลี่ยนไปว่าน่าจะมีโรงเรียนโรงเรียนเรียนร่วมคือโรงเรียนที่เป็นของเด็กปกติเนี่ยแล้วก็เอาเด็กพิการไปเรียนร่วมกับเขา
ค่ะ
ทีนี้ก็เอาทุกคนก็เหมาน่าจะเอาเด็กไปเรียนร่วมกันหมดพอไปเรียนร่วมเสร็จเนี่ยเด็กออกจากบ้านแล้วก็ไปสู่โรงเรียนเนี่ยเด็กปรับตัวไม่ทันก็จะไปมีปัญหาพฤติกรรมบางอย่างเข้ากับใครไม่ได้รบกวนห้องเรียนอ่ะ
มีความเหลื่อมล้ำในห้องเรียนกัน
โรงเรียน อ่าใช่ แล้วโรงเรียนก็บอกว่าไม่เอาละเธอมาสร้างปัญหาในห้องเธอกลับไปอยู่บ้านเธอเหอะไม่
ค่ะ
เด็กก็เลยขาดโอกาสทางการเรียนเอ๊ะทำยังไงดีสมัยปีนั้นก็คือท่าน กาญจนาศิลปอาชาท่านบอกเอ๊ะถ้าเราจะทำแบบนี้มันคงจะไม่เหมาะมันคงต้องมีจุดสักจุดหนึ่งที่รับเด็กจากบ้านมาเตรียมความพร้อมก่อนแล้วถึงจะส่งให้เข้าไปเรียนกับเด็กทั่วไปในโรงเรียนทั่วไปนะคะก็เลยมีการตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษขึ้นขณะนั้นก็ตั้งเป็นศูนย์ทดลองของภาคก่อนสี่ศูนย์ตอนปีสามเก้า
ค่ะ
สี่สิบแล้วก็เอ๊ะใช้ได้คือมีได้รับการตอบรับจากเด็กพิการแล้วก็ได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองว่าเด็กศูนย์สามารถพัฒนาเด็กแล้วก็เข้าไปเรียนได้ก็เลยกระจายมาปีประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามทางกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักบริหารงานการพิเศษก็เปิดศูนย์ลักษณะเนี้ยทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดฉะนั้นขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีศูนย์การศึกษาพิเศษอย่างเงี้ยถูทั่วไปเลยทุกจังหวัดเพียงแต่ว่ามันจะมีศูนย์ลักษณะศูนย์ใหญ่เหมือนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณสิบสามศูนย์แล้วอีกหกสิบสามศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ของจังหวัดต่างๆค่ะแต่ละศูนย์ก็จะมีบริบทการทำงานที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ตากำลังก็ไม่เท่ากันเพียงแต่ว่าจังหวัดไหนมีเด็กเยอะก็อาจจะต้องมีการเพิ่มบุคลากรไปช่วยในการในการพัฒนาเด็กตรงนี้นะคะ
ค่ะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นในส่วนของความเป็นมาเป็นไปนะคะของศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางนั่นเองค่ะแน่นอนเลยว่าเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างน้องๆคนพิการแล้วก็รวมไปถึงน้องๆที่ได้เข้าเรียนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของแนวทางการทำงานล่ะคะผอ.คะ
ค่ะ จริงๆในภาระงานของศูนย์ที่ทางกระทรวงกำหนดมานะคะมันมีภาระงานประมาณ สิบสาม สิบสี่ ภาระงาน
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าศูนย์เนี่ยมีสถานภาพเป็นสถานศึกษา คือที่เป็นสถานศึกษาเนี่ยแต่เราไม่มีชั้นเรียนนะคะเพราะว่าสถานศึกษาของเราคือตั้งเป็นสถานศึกษาเพราะว่าเราจะสามารถตั้งแต่ตัดตั้งอัตรากำลังมาได้เพราะว่าถ้าไม่เป็นสถานศึกษาจะไม่สามารถจัดตั้งอัตรากำลังได้ฉะนั้นในภาระงานทั้งหมด
ค่ะ
ที่กำหนดเนี่ยกรรมการสถานศึกษานะคะก็จะเป็นคนมาช่วยบริหารจัดการและดูมุมมองจากข้างนอกซึ่งกรรมการสถานศึกษาส่วนของศูนย์ส่วนกลางนี่ค่อนข้างจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีความอาวุโสแล้วมีความรู้เรื่องการศึกษาพิเศษเยอะเช่นอาจารย์ชูศักดิ์อาจารย์วิริยะ ท่านอาจารย์พวงแก้วอาจารย์พดุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เป็นปรมาจารย์ในเรื่องนี้ก็กำหนดงานให้เราเป็นสี่งานใหญ่จับเป็นกลุ่มนะคะงานแรกก็คืองานเตรียมความพร้อมเด็กซึ่งเด็กที่จะผ่านเข้ามาเมื่อกี้ได้พูดแล้วนะคะและงานที่สองก็คืองานเรียนร่วมซึ่งต้องตามติดตามไปดูหลังจากที่เด็กไปเรียนกับเด็กปกติแล้วอันที่สามเวลาเรียนร่วมเนี่ยเด็กก็ต้องการมีสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะช่วยเขาในการเรียนก็เป็นงานสื่อและงานที่สี่ก็คือเรื่องการเทรนนิ่งหรือการอบรมซึ่งจะเป็นพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนหรือว่าบุคลากรที่ต้องการจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาพิเศษ
ค่ะ
นั้นภาระงานเราถ้าจะเริ่มต้นเลยนะคะว่ามีเด็กพิการคนนึงโทรศัพท์เข้ามาด้วยเหตุผลว่าเนี่ยมีลูกพิการแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับลูกหรือว่า ไม่รู้จะช่วยลูกอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า
และอยากให้น้องเนี่ยได้มีการศึกษาด้วย
ใช่ได้มี ค่ะ ค่ะท่านพอศูนย์เราเป็นศูนย์การศึกษาเราก็จะรับเด็กในวัยที่อยู่ในวัยการเรียนเราก็จะไม่เอาอายุยี่สิบกว่าเข้ามาแล้วอะไรซึ่งไม่สามารถช่วยคนพิการตรงนั้นได้แต่ถามว่าเรามีบริการไม่มีเราก็สามารถที่จะติดต่อกับเครือข่ายของเราเพื่อจะส่งเด็กพวกนี้หรือผู้ใหญ่พวกนี้ไปสู่จุดที่เขาจะเป็นต้องได้รับการพัฒนา
เราต้องทำยังไง ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนี้ถ้าเราเริ่มรับเนี่ยศูนย์เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของงานเตรียมความพร้อมก็คือว่าพอผู้ปกครองโทรเข้ามาหรือว่าบางทีคุณหมอ refer มาให้ส่วนใหญ่จะมาจากโรงพยาบาลด้วยเพราะเราเอาแผ่นพับของเราเนี่ยไปใส่ไว้ตามโรงพยาบาลที่มีการให้บริการเด็กกันนะคะบอกว่าคุณหมอถ้าเด็กผิดปกติคุณหมอแจกให้ด้วยให้เข้ามาที่เราอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็การประชาสัมพันธ์ลักษณะที่ออกรายการทีวีบ้างอะไรก็ทำให้ผู้พิการได้รู้ว่าจะต้องมารับความช่วยเหลือจากเราได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เด็กก็จะเข้ามาหาเราโดยการที่เราจะแยกเด็กไปจุดหนึ่งให้คุณครูไปคุยเล่นดูศักยภาพของเด็กผู้ปกครองก็มาคุยถึงความเป็นมาของลูกคนนี้เป็นการกรอกประวัติ
ค่ะ
แล้วก็อะไรเด็กพร้อมจะมารับบริการกับเราได้ผู้ปกครองสามารถมาส่งได้ระยะทางไม่ไกลนักอะไรที่สำคัญคือที่นี่เราเป็นหน่วยงานของภาครัฐฉะนั้นเราไม่พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าเด็กจะได้ทานอาหารฟรีกลางวันหนึ่งมื้อนะคะที่จัดให้แล้วก็มีนมกล่องหนึ่งกล่องให้ท่านผู้ปกครองก็แล้วปีนี้ยิ่งดีกว่าอย่างนั้นนะคะก็คือว่ามีการเรียนฟรีสิบห้าปีฉะนั้นบริการห้าอย่างที่ให้ในเรื่องของการเรียนฟรีทางเราก็จัดให้ด้วยอาจจะเป็นเสื้อผ้าหนังสือเสื้อชาค่ะก็จะได้หมดค่ะ
ค่ะ ชุดนักเรียนฟรี หนังสือค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะได้รับหมดเด็กก็จะเริ่มถ้าถ้าตามล็อกของศูนย์จริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคฤดูร้อนคือภาคฤดูร้อนเราจะจัดครึ่งวันเป็นลักษณะฐานการเรียนรู้จะมีศิลปะดนตรี แล้วก็พวกว่ายน้ำแล้วก็มีกิจกรรมเกมการศึกษาอะไรนะคะซึ่งในกิจกรรมนี้เราจะจัดครึ่งวันในภาคฤดูร้อนแล้วก็ดูความสามารถของเด็กตรงจุดนี้เวลาเราจัดจัดเป็นฐานก็คือมีครูประจำฐานสี่สี่ฐานหรือห้าฐานแล้วก็มีครูประจำกลุ่มพาเด็กพร้อมกับผู้ปกครองไปรับกิจกรรมแต่ละจุดกันนะคะเราให้บริการครึ่งวันเพราะหนึ่งเป็นภาคฤดูร้อนแล้วก็
ค่ะ
อีกครึ่งวันที่เหลือเราอยากให้เด็ก พิเศษเนี่ยกลับไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับพี่กับน้องไปใช้ชีวิตในภาคปิดภาคเรียนด้วยกันแล้วก็พอหลังจากนั้นในภาคบ่ายคุณครูก็จะมาวิเคราะห์พฤติกรรมของเด็กแล้วก็จะคัดเด็กพอหลังจากเสร็จเดือนเมษายนนะคะแล้วก็จะคัดเด็กออกมาเป็นกลุ่มต่างๆตามความสามารถก็กลุ่มหนึ่งก็ไม่ให้มากนะคะสามบางคนสามคนห้าคนแปดคนแล้วแต่อาการของเด็กถ้าเด็กดีเราก็พยายามจัดกลุ่มใหญ่เพราะเราต้องการให้เด็กมีสังคมโดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติกนะคะแล้วก็จะจัดได้แปดกลุ่มแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยเคยคุยว่าเราจะรับบริการรับเด็กเข้ามาในศูนย์เราเนี่ยทั้งปีฉะนั้นเราจะมีห้องที่เก้าไว้เป็นห้องห้องแรกรับเพื่อว่าเด็กที่จะมาเข้าเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรเนี่ยนะคะที่คุณหมอ refer มา
ค่ะ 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 เผื่อเข้ามาในช่วงกลางเทอม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะได้สามารถเข้าไป
มาอยู่ห้องนี้ก่อนห้องที่เก้าก่อน
จุดเริ่มต้นก่อน พูดง่ายๆว่าในช่วงของการปิดภาคเรียนฤดูร้อน
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนการปรับพื้นฐานของน้องๆก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็แยกกลุ่มค่ะ
เข้ามาสู่ในภาคเรียนตามปกติ
ค่ะ ค่ะแล้วเราส่วนมากเราจะให้บริการกับเด็กแค่สองภาคเรียนคือภาคฤดูร้อนแล้วก็เทอมที่หนึ่งเทอมที่สองเราพยายามทำระบบแบบนี้เพราะว่าเราต้องการส่งเด็กเข้าระบบโรงเรียนฉะนั้นถ้าเราให้บริการเสร็จสิ้นในช่วงเดือนมกราคมกุมภาหรือมีนาเป็นอย่างช้าเนี่ยเราก็ให้ส่งให้เด็กไปสอบด้วยเด็กก็จะสามารถสอบเข้าโรงเรียนได้อย่างปีที่แล้วนี่เราให้บริการไปประมาณแปดสิบคนเด็กสามารถที่จะเข้าไปเรียนร่วมกับเด็กปกติในโรงเรียนต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านในเจ็ดสิบสองคนเหลืออีกแปดคนที่มีอาการมากหน่อยต้องไปอยู่โรงเรียนเฉพาะความพิการซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่จุดมุ่งหมายของผู้ปกครองนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จากภาวะที่แท้จริงของลูกก็คงต้องเข้าไปอยู่ที่นั่นนะคะ
อืมค่ะ
นี่เข้ามาแล้วทำอะไรให้บ้างในภาคเรียนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีต่างความพิการเพราะเรารับทุกความพิการกลุ่มใหญ่
แต่ละคนก็จะมีความสามารถไม่เท่ากันด้วย
ใช่ไม่เท่ากันค่ะ
บางคนก็อาจจะพิการในเรื่องของสายตา การได้ยิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีออทิสติกด้วย
ปัญญาอ่อนออทิสติกออทิสติกเป็นกลุ่มใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
ออทิสติกนี่ประมาณครึ่งหนึ่งของเด็กที่มารับบริการนะคะเป็นออทิสติก
แล้วแบบนี้ผอ.มีการแบ่งไงคะ
เอาเวลาเมื่อกี้ที่เราพูดถึง summer ใช่ไหมคะเราก็จะแบ่งเด็กตามความสามารถเราไม่เอาความพิการเป็นตัวแบ่งอย่างเดียวเราจะเอามีส่วนของการพิจารณาเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาความสามารถที่เท่าเท่ากัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะแบ่งเด็กเป็นแปดกลุ่มแล้วก็ให้ครูเนี่ยจับฉลากว่าได้ห้องไหนที่จะไปสอนเด็กนะคะแล้วพอเปิดเทอมแรกเราก็จะทำแผนการเรียนอย่างที่คุยกันว่าเด็กแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากันอายุไม่เท่ากันความพิการไม่เหมือนกันท่านแต่ละคนก็จะมีแผนการเรียนของเด็กแต่ละคนที่เรียกว่า ไอ อี พี ซึ่งมาจากคำภาษาอังกฤษว่า Individualized Education Program คือแผนการเรียนของแต่ละคนเป็นรายคนไปนะคะซึ่งเวลาทำแผนเนี่ยเราก็จะมีการประชุมระหว่างผอ.ผู้ช่วยฝ่ายวิชาการครูประจำชั้นครูที่เป็นครูพิเศษของเราเช่นครูกายภาพบำบัดครูกิจกรรมบำบัดหรือครูดนตรีหรือครูศิลปะเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือผู้ปกครองเข้ามาด้วย
ค่ะ
เราก็จะคุยกับคุณแม่ว่าคุณแม่เห็นว่าลูกมีความสามารถอะไรบ้างคุณครูก็จะบอกว่าที่คุณครูเห็นมาเป็นอย่างนี้คุณแม่คะในหนึ่งปีที่จะอยู่กันในศูนย์เนี่ยคุณแม่ตั้งความหวังกับลูกอย่างไรบ้างคุณแม่บอกอยากให้ลูกได้ฝึกพูดพูดได้อยากให้ลูกเขียนหนังสือได้อยากให้ลูกช่วยตัวเองได้อยากให้ลูกรับประทานอาหารแล้วก็ออกไปในสังคมไม่กรีดร้องไม่มีพฤติกรรมอะไรเงี้ยก็เขียนกันมาแล้วจากตรงนี้เราก็จะให้คุณครูไปเขียนเป็นแผนว่าจากความหวังของผู้ปกครองโดยอิงหลักสูตรของปฐมวัยในหกทักษะของเด็กเนี่ยคุณครูจะจัดการเรียนการสอนเด็กคนนี้ได้ยังไงฉะนั้นถ้าเราไปดูในห้องเรียนเนี่ยเด็กอยู่รอบครูห้าคนเนี่ยเด็กจะเรียนเนื้อหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันสมมติวันนี้คุณครูสอนเรื่องสีแดงคนหนึ่งอาจจะเขียนคำว่าสีแดงได้คนหนึ่งอาจจะระบายสีสีแดงคนหนึ่งอาจจะกำลังหัดวาดเส้นเป็นวงสีแดงหรือบางคนกำลังเลือกว่าสีแดงต่างกับสีอะไรเนี่ยทุกคนจะเรียนไม่เหมือนกันฉะนั้นภาระของครูที่บอกว่าใส่เข้าไปห้องหนึ่งเยอะๆไม่ได้เพราะครูสอนแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เหมือนคลาสรูมทั่วไปที่พูดครั้งเดียวเรียนรู้ไปพร้อมกันทั้งห้องสามสิบสี่สิบคน
ค่ะ อืมค่ะ ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนแบบทั่วไปก็จะประมาณสามสิบคนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นห้องเรียนของทางศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางเนี่ยก็จะประมาณห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ ห้าถึงแปดคนไม่เกินแปดคน
ห้าถึงแปดคน ถ้าแบบนี้หมายความว่าเริ่มต้นถ้าเกิดผู้ปกครองโทรมาปุ๊บก็จะต้องมาปรับพื้นฐานในช่วงของภาคฤดูร้อนก่อนหลังจากนั้นพอเปิดภาคการเรียนปุ๊บใช่ไหมคะทางอาจารย์ก็จะดูก่อนหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็เขียนแผนให้เรียนค่ะ
แล้วก็มีการวางวางแผนการเรียนการสอนนั่นเองและน้องๆแต่ละคนก็จะได้รับการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งภาคเรียนมีประมาณกี่ห้องคะก็คือเก้าห้อง
ค่ะเก้าห้องแปดห้องเป็นห้องที่ฟิกไปแล้ว
ค่ะ
ห้องที่เก้าเป็นห้องเตรียมความพร้อมเพื่อจะเอาไปใส่ในหนึ่งถึงแปดห้องนั้น ค่ะ
และหลักสูตรในการเรียนล่ะคะสำหรับน้องๆที่จะได้รับไป
หลักสูตรเราใช้เราใช้เนื้อหาที่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเหมือนหลักสูตรคล้ายๆของการปฐมวัย
ค่ะ
คือมีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กทักษะการช่วยเหลือตนเองทักษะ ทางสังคมแล้วก็ทักษะ การ การปรับตัวเองเข้ากับเข้ากับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทักษะที่หกก็จะเป็นทักษะเชิงวิชาการซึ่งทักษะเชิงวิชาการที่จะทิ้งไว้ท้ายสุดบางทีไปเรียนเอาเทอมสองสิ่งสำคัญที่จะต้องเริ่มเริ่มเลยก็คือทักษะของการช่วยเหลือตนเองถ้าเด็กช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โรงเรียนจะไม่รับฉะนั้นเด็กต้องสามารถที่จะถอดเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเข้าห้องน้ำรับประทานอาหารอะไรได้
ทานข้าวได้เอง
ค่ะ แล้วก็เป็นทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่การออกกำลังกายการวิ่งการเดินทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กเกี่ยวกับเรื่องการจับการขีดการเขียนความสัมพันธ์ระหว่างตากับมืออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทักษะทางสังคมที่จะอยู่กับคนอื่นเขาแล้วก็ทักษะการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันอะไรเนี่ยทั้งหมดของเขาอยู่ในบูรณาการแต่เราไม่ได้สอนแยกเป็นวิชานะคะ
ค่ะ
ก็สอนบูรณาการกันไปในนั้นทั้งหมดหกทักษะ
นี่คือในส่วนของน้องๆที่มี วัยอยู่ในช่วงของการเรียนและส่วนน้องๆที่เขาเป็นวัยที่เกินไปแล้วล่ะคะ
ค่ะ เกินไปแล้วเราค่ะ
ทางศูนย์การศึกษาพิเศษมีการดูแลยังไงคะ
เรา เราต้องดูว่าพอเขาจบจากเราไปนี่พูดถึงชุดของเราก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ออกไปเรียนในโรงเรียนเราก็จะส่งครูไปช่วยในงานที่สองคืองานเรียนร่วม
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะให้สื่อไปด้วยใช่ไหมคะก็มาบริการเด็กเรียนร่วมเนี่ยก็จะมีการจัดงบประมาณเกี่ยวกับสื่อการเรียนเนี่ยให้คนละ สองพัน บาทต่อปีการศึกษาก็ไปซื้อสื่อช่วยในการเรียนการสอนแล้วเราก็มีการเทรนนิ่งครูในโรงเรียนด้วยแต่ในกรณีที่เด็กโตแล้วเข้ามาอย่างเมื่อเช้านี่มีโทรศัพท์มาบอกว่าเด็กอายุสิบ สิบสามปีละ
ค่ะ
จบป หก จากโรงเรียนที่เป็นเรียนร่วมแบบเขาก็ผลักๆให้ไปเรียนโดยไม่มีใครช่วยเหลือมากแล้วก็อยากจะเรียนต่อระดับม หนึ่ง เพราะว่า เคสนี้อาจจะเป็นว่าพ่อแม่ก็แยกทางกันนะคะแล้วก็คุณพ่อก็อยากให้ลูกเรียนต่อเราก็ต้องนัดให้มาพบก่อนดูว่าเขามีความสามารถแค่ไหนอาจจะต้องส่งเขาไปโรงเรียนเรียนร่วมซึ่งในกรุงเทพมหานครจะมีโรงเรียนแกนนำจากการเรียนร่วมเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าโรงเรียนที่ขึ้นที่เราสามารถที่จะติดต่อแล้วก็อบรมครูไว้แล้วเขาก็จะสามารถไปเรียนโรงเรียนนั้นได้
ค่ะ
นอกจากนั้นกรณีของเด็กออทิสติกเนี่ยเวลาเข้าไปสู่ระบบโรงเรียนเนี่ยจะปรับตัวไม่ได้ฉะนั้นเราจะมีห้องคู่ขนานอยู่ในปีที่แล้วมีเก้าห้องปีนี้เพิ่มไปหกเลยก็เป็นสิบห้าโรงเรียนแล้วก็มีห้องเรียนทั้งหมดเนี่ยห้องนึงเนี่ยจะให้ครูไปช่วยสองคนเพื่อให้เด็กไปปรับตัวในการที่จะเข้าไปเรียนกับเด็กทั่วไปในห้องเรียนก็จะมีบุคลากรตรงนี้ค่ะที่เราถ้าสมมติว่าเขาขอความมาเราก็ลองดูว่าเด็กเคสนี้จะไปในลักษณะห้องเรียนร่วมตรงนั้นได้ไหมหรือว่าเด็ก อ่อนด้อยในเรื่องการเรียนปัญหา ไอ คิว ก็ไม่ดีพฤติกรรมไม่ดีเราอาจจะต้องส่งเด็กพวกนี้ไปตามโรงเรียนเรียนร่วมไอโรงเรียนเฉพาะความพิการ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มันจะมีอยู่ใกล้ๆก็มีสุพรรณบุรีลพบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็เพชรบุรีอะไรเนี่ยนะคะเราก็จะส่งเข้าไปอยู่เป็นเด็กโรงเรียนประจำตรงนั้นฉะนั้นก็แล้วแต่เคสที่จะเข้ามา
อืมนี่คือในส่วนของระยะการเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการฟื้นฟูล่ะคะ
ค่ะถ้าเราฟื้นฟูในศูนย์เนี่ยมันก็จะมีห้องกายภาพบำบัด
ค่ะ
ที่หมายความว่าทั้งเรียนด้วยทั้งพัฒนาตัวเองไปด้วยมีห้องเอ่อกิจกรรมบำบัดนะคะมีห้องดนตรีเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อพัฒนาอารมณ์สุนทรีของเด็กแล้วก็มีงานศิลปะอันนี้เป็นกิจกรรมเสริมที่เราจะเอาไปช่วยเด็กในการที่จะพัฒนาตัวเขาให้พร้อมที่จะออกไปสู่โรงเรียนได้ซึ่งเราก็จะส่งเขาให้ไปโรงเรียนต่างๆในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์
เรียกได้ว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีการเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆแทบจะทุกด้านเลย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเรียนจบหนึ่งปีละคะน้องๆเขาจะได้รับในส่วนของ
เราก็ส่งค่ะ เราจะให้วุฒิบัตรค่ะแสดงว่าได้เรียนผ่านตามแผนการจัดการศึกษาของเขา
ค่ะ เหมือนเป็นใบรับรองใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะมีการเข้าแถวมารับด้วยนะคะบางคนก็ไม่ยอมถ่ายรูปบางคนก็ฉกได้ก็วิ่งหนีไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนนะคะก็น่ารักไปไปไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
อืมและเห็นเมื่อกี้นี้ผอ.จะบอกว่าหลังจากเรียนจบหนึ่งปีแล้วก็จะมีการส่งต่อ
ค่ะ ส่งต่อไป
ส่งต่อตามโรงเรียนต่างๆหรือว่ามีในส่วนของสายอาชีพด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เออถ้าเป็นเด็กโต เป็นเด็กโตเราไปรับตรงปลายจากโรงเรียนเรียนร่วมไงคะ
ค่ะ
เช่นเมื่อปีที่แล้วนี่มีเด็กที่จบระดับชั้นม สาม แล้วมองว่าเขาคงจะไปในเรื่องเชิงวิชาการไม่ได้เป็นเด็กออทิสติกเป็นเด็กสติปัญญาเราก็มีโครงการใหม่ซึ่งคุณหญิงกษมาได้ได้เริ่มความคิดนี้ขึ้นมาว่าเขาต้องมีอาชีพเพราะว่าไม่นั้นเขาไม่สามารถดำรงชีวิตได้แล้วข้อสำคัญคือพ่อแม่ก็จะตายตาไม่หลับคือไม่รู้ว่าลูกจะอยู่ได้ยังไงหลังจากที่
ก็ยังเป็นห่วงอยู่
ที่สูญเสียคุณพ่อแม่ไปแล้ว ท่านก็ได้ให้ความกรุณาให้ทางศูนย์เนี่ยไปประสานกับวิทยาลัยการอาชีวะอาชีวะไหนบ้างที่สามารถรับเด็กเราได้ท่านก็ไปประสานไว้ประมาณ สองสาม อาชีวะนะคะที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็รับรับเข้าไปแล้วด้วยนะคะแล้วเปิดเรียนแล้วเมื่อวานก็โทรไปคุยถามเป็นยังไงบ้างโรงเรียนก็ happy คือเรียนสวภาแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพที่ ที่ซอยลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งนะคะแล้วก็มีโรงเรียนอีก สองสาม โรงเรียนซึ่งซึ่งจำชื่อไม่ค่อยยังไม่ค่อยแม่นเพราะเป็นโครงการใหม่ก็เด็กเข้าไปอยู่ที่นั่นเข้าไปเรียนพวกวิจิตรศิลป์เขาก็มีความสุขคือไม่ต้องมานั่งเรียนคณิตศาสตร์แต่ไปหัดวาดรูปวาดภาพตามที่เขาสนใจ
เหมือนเป็นความสามารถเฉพาะทางเขาไปเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็บางคนก็สนใจจะไปทำเรื่องกระเป๋างานหนังบางคนก็สนใจเรื่องไปทำอาหารอะไรเงี้ยนะคะ ชุดนั้นคือชุดที่เข้าวิทยาลัยการอาชีวะ อีกชุดหนึ่งก็คือเรียนกศน
ค่ะ
ซึ่งทำร่วมอยู่กับกศนดินแดงน่ารักมากผอ.วิมลรัตน์ท่านก็จัดโปรแกรมให้เราก็พาเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมาประชุมกันนะคะแล้วผู้ปกครองค่อนข้างจะรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าลูกจะไปยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกว่ากศนช่วยท่านได้เพราะว่ากศนจะสอนเนื้อหาค่อนข้างน้อยแต่มีกิจกรรมเยอะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางถ้าเรียกได้ว่าเป็นศูนย์ที่พร้อมนี่ค่อนข้างจะพร้อมเพราะว่าได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐเองจากมูลนิธิคุณพุ่มซึ่งเรียนเองเป็นกรรมการมูลนิธิอยู่แล้วก็มีเรื่องของการจัดสรรทุนให้เด็กพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดึงทรัพยากรจากวิทยุการบินมาทำเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างพร้อมนิดหนึ่งค่ะที่นี่แต่ว่า
มีหลากหลายหน่วยงาน
ค่ะที่เข้ามาร่วม
ที่ให้การสนับสนุนมากๆเลยนะคะ
ที่จริงการสนับสนุนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะเข้ามาแต่เราต้องการให้เขารับรู้เราต้องการให้สังคมได้หาที่อยู่ให้กับเด็กพวกนี้เวลาเขาเติบโตไปให้การยอมรับเข้าสู่ระบบสังคมด้วยอะไรเนี่ย
พูดแบบนี้แปลว่าผู้ปกครองสามารถเข้ามาดูการเรียนการสอนเข้ามาอยู่กับเด็กๆได้เลยด้วย
ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเห็นผอ.แอบเล่าให้ฟังค่ะว่าถึงแม้ว่าผู้ปกครองเข้ามาดูแลเนี่ยก็ไม่ได้ให้ผู้ปกครองอยู่เปล่าๆ
ใช่
เพราะเราก็มีส่วนของ
มีกิจกรรมให้ผู้ปกครอง
กิจกรรมผู้ปกครองทำด้วยอะไรคะ
ค่ะ คือจริงๆเรามองว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่สมบัติของเรา เด็กเป็นสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ท่านคุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักวิธีการดูแลช่วยเหลือลูกให้เยอะๆฉะนั้นผู้ปกครองต้องเรียนรู้จากเราด้วยว่าจะสอนลูกอย่างไรแล้วก็ผู้ปกครองเวลาเรียนรู้แล้วผู้ปกครองว่างเนี่ยเราก็ไปทำกับกศนอีกเช่นเคยเราก็ไปทำพวกกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะพวกดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยผู้ปกครองอยากเรียนอะไรเรียนนวดเรียนทำดอกไม้เรียนร้อยรูปปัดอะไรเนี่ยเราก็ให้กศนเนี่ยมาเปิดการสอนคอร์สสั้นๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยแม่ก็จะได้มี อาชีพเสริมของตัวเองซึ่งก็เห็นชอบใจกันหลายๆคนนะคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้มาอยู่ใกล้ชิดกับบุตรหลานของท่านด้วยแล้วก็ยังได้มีการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็
ค่ะ อาชีพของผู้
อาชีพด้วยนั่นเองนะคะท้ายนี้ค่ะต้องขอให้ผอ.ช่วยฝากถึงผู้ปกครองอีกหลายๆท่านที่ติดตามรายการชีวิตเลือกได้ของเรานะคะเพื่อใครที่สนใจอยากจะพาน้องๆมาศึกษาในที่ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากถึงผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองบางคนเนี่ยยังรู้สึกว่าลูกเป็นเด็กพิการสงสารลูกไม่อยากเอาลูกไปไหนหรือว่าเบื่อจังเลยไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนดีอะไรเงี้ยนะมันก็มีทั้งสองแง่นะคะฝากว่าผู้ปกครองท่านใดที่คิดว่าลูกน่าจะได้มีโอกาสทางการศึกษาแล้วก็เตรียมเชื่อว่าเป็นเรื่องความจำเป็นจริงๆเพราะว่าชีวิตคนพัฒนาได้ด้วยการศึกษานะคะฉะนั้นอย่าเก็บลูกไว้ในบ้านนะคะเอาออกมาเสียเขาเป็นน้อยก็จะได้หายไปเลยเขาเป็นมากก็จะได้ทุเลาบรรเทาขึ้นมานะคะฝากว่าขอให้เอามาแล้วก็ที่ศูนย์นี่เปิดตลอดปีฉะนั้นจะมาช่วงไหนก็ได้นะคะโทรศัพท์มาถามก่อนก็ได้ว่าจะมาทางไหนอย่างไรนะคะบางคนดูรายการเสร็จแล้วเอ๊ะไปตรงไหนดีจังแต่ไปไม่ถูกเลยนะคะก็โทรมาติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก แปด ห้าหรือ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก แปด หกนะคะหรือว่าถ้าจำง่ายๆเอาสั้นๆก็คือเบอร์ของมูลนิธิคุณพุ่มก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหรือจำว่าสิบเจ็ดสิบแปดโทรมาถามได้ว่าจะให้ช่วยจะช่วยเหลือลูกได้อย่างไรหรือว่าจะเอาลูกมาเตรียมความพร้อมหรือเพื่อจะเข้าเรียนร่วมได้อย่างไรแล้วก็ขอฝากถึงคุณครูด้วยแล้วกันนะคะว่าคุณครูหลายท่านที่มีเด็กพิเศษอยู่ในความดูแลแล้วคิดว่า จะแก้ปัญหาเด็กยังไงจะช่วยเหลือเด็กยังไงจะใช้สื่ออะไรในการสอนลูกๆเด็กลูกๆศิษย์ของเราให้ได้การพัฒนานะคะหรือว่าหน่วยงานของภาคเอกชนอะไรก็ตาม เอ็น จี โอ ต่างๆที่จะทำงานแล้วคิดว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่อง องค์ความรู้หรือเรื่องแนวทางการจัดกิจกรรมการช่วยเหลือเด็กหรือการช่วยเหลือผู้ปกครองการดีลกับผู้ปกครองดีลอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางขอว่า ขอให้เป็นหน้าที่รับบริการของพวกเราแล้วกันนะคะขอให้ติดต่อมาได้ตลอดค่ะ ก็ฝากถึง สังคมทั่วไปนะคะ ชีวิตคนเลือกเกิดไม่ได้นะคะแต่เขาพยายามที่จะเลือกสิ่งที่ดีเพื่อชีวิตของเขา เราที่เกิดมาเป็นคนปกติเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องบุญด้วยนะคะที่ได้มาอย่างครบถ้วนแล้วฉะนั้นขอโอกาสขอที่ทางสังคมเราไม่ได้ขอความเมตตาสงสารแต่เราขอให้ท่านเห็นว่าคนพิการก็มีความสามารถอาจจะมีความสามารถมากกว่าที่ท่านคิดแต่ท่านยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสของเขากับเขานะคะขอโอกาสของสังคมที่จะให้คนพิการได้ยืนอยู่ร่วมโลกกับเราเพราะเขาถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศไทยและไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นคนพิการค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะน้องๆคนพิการทุกๆคนด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ได้ฟังแบบนี้แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามานะคะตามที่อยู่ที่ผอ.ได้บอกกันไปด้วยนั่นเองค่ะวันนี้นะคะรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอขอบคุณนะคะผู้อำนวยการสมบูรณ์อาศิรพจน์นะคะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ กับรายการชีวิตเลือกได้ค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะ วันนี้หมดเวลาของกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจินและรายการชีวิตเลือกได้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วางเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้